สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ เรามาทานข้าวนอกบ้านอีกแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปวัดกันค่ะ ถ่ายรูปเพื่อความสวยงามก่อนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราจะมานั่งทานข้าวกันนะคะ ซึ่งดูแล้วก็คงจะ น่าทานมากๆ บรรยากาศดีค่ะ นี่เป็น อยู่ซอยราชมนตรี เพชรเกษม 68 นะคะ สวยมาก บรรยากาศดีค่ะในบ้าน เขาขายใน ร้านเขาอยู่เหมือนทำบ้านด้วยค่ะ ดีค่ะ นี่เป็นทางเข้านะคะ สวยงามมากๆ มีสระบัวด้วยนะคะ ค่ะ สวย น่านั่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะร้าน โอ้โห งามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ น่านั่ง โอ้โห มีเรือนไทยหลายหลังเลยนะคะ โห บรรยากาศ บรรยากาศดีค่ะ โห ดีสุดๆ นี่นะคะ บรรยากาศที่เรามานั่ง ที่ร้านเบเกอร์ค่ะ สวยงามมากนะคะ นู่นก็เป็นบ้านพักเขา นี่เขาทำ ที่เรือนไทยสองหลัง สวยงามค่ะ โอ้โห ดูแล้วสบายตาสบายใจลมเย็นๆนะคะ นี่คือในร้านนะคะ ที่ เขาจัดไว้ สวยงามค่ะ เราสามารถนั่งได้เลย ค่ะ เงียบใหญ่โตมโหฬาร น้ำแดงโซดาค่ะ อันนี้จะเป็นโรตีนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ทอดค่ะ ลองมาทานดูนะคะ ว่าอร่อยไหม ค่ะ สวยนะคะ น่านั่ง สบายตา ก็ สบายตาเหมือนกันนะคะ
นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปวัดกันดีกว่า มาถึงแล้วค่ะ นี่ก็คือวัดบางจากนะคะ ซึ่งที่วัดเนี่ยใหญ่โตมโหฬารเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าถ้าใครจะมาลอดท้องช้าง ซึ่งเราก็ เอารถขับเข้าไปลอดนะคะ และนี่ก็จะเป็นก่อนเข้าไปก็จะเป็นองค์ฮกลกซิ่ว พระแม่กวนอิม แล้วก็มังกรนะคะ ค่ะ เราก็ขับเข้าไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราดู นะคะ ค่ะ นี่ก็คือมังกร แล้วก็ มีวิหาร ของวัดนะคะ แล้วก็มี แต่วันนี้ก็ดีอย่างนะคะ มีเมรุให้เผาศพได้ด้วย แล้วก็อันนี้ ช้างที่ว่าทุกคน จะลอดท้องช้างนะคะ และนี่ก็คือโบสถ์ค่ะ โบสถ์นี้เราต้องไปเข้าทางฝั่งนู้น หรือยังไงนี่แหละค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็จะมี ท่าน นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ซึ่งจะเข้าทางด้านหน้าค่ะ แล้วจะมีท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ ซึ่งเรามานมัสการขอพรท่านได้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไป ลอดท้องช้างกันนะคะ ค่ะ เราดูเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้ว ท่านช่างงามนัก เรา ไปลอดท้องช้างกันเลยนะคะ ไปค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปลอดท้องช้างกัน นะคะ เป็นสิริมงคลค่ะ คาถาตอนลอดท้องช้างนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห บีบแตร3 ครั้งเหรอคะ อะไรนะ อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ อันนี้เราสวดคาถานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิตาภะ คะวาสหัสสะเนโต เทวินโททิพ จังขุงวิโส ทายิ อีกะวิติพุทธสังวิ โลกวิทูเอราวัณโนนะโม ด้วยอานุภาพของหลวงปู่ทวดพระอินทร์ธงช้างเอราวัณขอให้รถยนต์คันนี้เป็นทะเบียนและขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งผู้ที่โดยสารทุกคันแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ สาธุนะเจ้าค่ะ เราก็จะออกไปเลยค่ะ ออกมาแล้วนะคะ โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครจะมาบูชา แล้วก็มาลอดท้องช้างได้เลยนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ